สวัสดีครับพบกันกับผมสุทัศ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางนะครับครับพ้อกันมื้อนี้ มาส่วนญาติพิณพี่น้องทุกท่าน ฝึกดีดพิณเพลงลำน้ำพองครับ เคียงสายเลยครับ A minor มีลามีครับ สายล่างนี่มีสายกลางนี่ลาสายเทิงสายสามนี่เป็นมีมีต่ำหรือมีผู้เฒ่ารวมแล้วเป็นมีลามีครับ ผมจะขอเล่นน้ำหลองไปก่อนจักรอบนะครับ เพลงลำน้ำพองครับ ครับ <coughs> เป็นเพลงที่ม่วนมากๆแล้วก็ตัวโน้ต บ่สับสนเป็นตัวโน้ตแบบพื้นๆเนาะครับเนาะ <coughs> สำหรับตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างเนาะครับ ให้เฮาฝึก เทื่อละแถว ข้อสำคัญว่า ให้เฮาฟังดูๆ เพลงนี้ สิฟังจำได้ง่าย เพลงใดที่เฮาฟังแล้วก็ร้องได้นำ สิฝึกได้ง่ายนะครับลองเบิ่งเฮาเข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ ว่าเพลงลำน้ำพอง กดเข้าไปฟังของ นักร้องผู้ใดร้องก็ได้ว่าดอกครับ มันสิม่วนมากๆแล้วครับมันสิเป็น ว่าง่ายๆว่า เพลงที่เฮาเคยฟัง มันดังในหูเฮาแล้วว่าดอกครับเพลงนี้ เกือบทุกคนนะครับที่ฟังเพลงที่ได้ฟังเพลงนี้ สิผ่านหูแล้วก็จำได้ง่ายเป็นเพลงฮิตมากๆนะครับสมัยที่ผ่านมาแม้กระทั่งทุกมื้อนี้นะครับ ตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วขันเฮาเล่นจบแล้ว อยากให้มันม่วนไปอีก ให้ลงลูกน้อย คือเอาเพลงหยังเอาไล่พิณอันใดก็ได้ที่มัน คล้ายๆกันมาลงใส่เป็นเช่นว่า จังขันเล่นจบแล้วจังนี่ผมสิขอเล่น ให้เบิ่งรอบหนึ่งนี่ แล้วผมสิเอาไล่พิณเข้าไปนำจักรอบ นะครับแม่นบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังหังแต่ว่า เฮาเพิ่มความม่วนเข้าไปนะครับมาลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ฝึกไปพร้อมๆกันบ่แม่นเป็นการสอนนะครับ นี่มันจบแล้วว่าดอกบาดที่นี่ บาดเฮาสิวน ไปเล่นซ้ำอีก ให้เฮาลงลูกน้อยหรือเพลงใดก็ได้ที่เข้ากันนี่ผมก็เลยสิเลือกเอาตัวนี้ครับ ครับมันสิม่วนไปอีกแบบนะครับ ถ้าลางคนก็อาจสิเอาตัวจังซี่วันดอกครับ ต่อเลยวันดอกครับว่าง่ายว่าตอนเฮาไปเล่นซ้ำเที่ยที่สองนะครับเขาเอิ้นท่อนฮุก ก่อนบ่อยแต่ เล่นมาจบแล้ว สี่วรรคสี่ตอนบาดที่นี่ดนตรีมันขึ้นบาดกลับไปท่อนฮุก นี่แหละครับเฮา อันนี้ก็ แล้วแต่ผู้สิเอาใส่ บ่เอาใส่ก็บ่เป็นหยัง คันเฮาเพิ่มเอาใส่ขึ้นไปก็สิเป็น ก็ต่อเลยฮุกไว้เลยเนาะครับ ครับคันบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังห่างแต่ว่าเอาใส่ก็เป็นลูกเล่นม่วนแปลกไปดีคือกันนะครับ อันนี้ ผมก็ได้นำมาจากครูบาอาจารย์ผู้เพิ่น หลายๆท่านที่ลงไว้ใน YouTube นะครับต้นฉบับที่ เพลงนี้เพิ่นลงไว้กับของ ครูบาอาจารย์ท่าน ที่เพิ่นเสียไปนะครับอาจารย์หนุ่มผู้ไทย กดเข้าไปฟังไปเบิ่ง เพิ่น ทุกเพลงที่เพิ่นเล่นเพิ่น ก่อนสิไปท่อนฮุก เพิ่นสิลงลูกน้อยเลยครับ บ่ซ้ำกันกับม่วนดีคือการเป็นการฝึก บ่มีหยังซับซ้อนครับ ตัวนี้ผมสิบ่ลงโน้ตครับเพราะว่าเลือก ผู้ใดก็เลือกเอาแบบใดก็ได้ว่าดอกผมสิลงตัวโน้ตเพลงลำน้ำพอง อย่างเดียวดิบๆไปเลยครับ คันเฮา ได้ ลูกน้อยเอาไปผสมกับม่วนอันนั้นเป็นแต่ลูกเล่นของแต่ละบุคคลนะครับเนาะ ครับ อย่าลืมนะครับ ตัวโน้ต ของเพลงผมจะพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่าง กับอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้า พี่น้อง หรือลูกหลาน ญาติพิณของพี่น้องนะครับ ที่เพิ่นซื้อพิณมาแล้วดีดบ่ทันเป็น แนะนำเพิ่น ซอยแนะนำเพิ่น อาจจะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งวันนะครับสำหรับผู้ที่อยากฝึกพิณใหม่ ให้เข้า YouTube ไป ว่าอยากดีดพิณเป็น ของผมเองครับสุทัศน์ศรีวัฒนา เป็นหลายคนแล้วครับ บ่เสียเงินจักบาทครับพิมพ์เข้าไปเลยครับ ใน YouTube กดเข้าไปใน YouTube แล้วพิมพ์ว่าอยากดีดพิณเป็น สุทัศน์ศรีวัฒนาครับ เพื่อนร่วมทางครับมีหยังก็บอกกันครับ ได้หยังมาดีๆ ก็เอามาบอกมานำเสนอกันบ่แม่นเป็นการสอนนะครับ เป็นการส่วนกันมาฝึก เป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับผม นี่แหละครับคำว่าเพื่อนร่วมทาง ผมสิบ่ถิ่มผู้ใดไว้ข้างหลังโดยว่าบ่เป็นครับเอาให้มันเป็นนำกันครับ ให้ผมเก่งกว่านี้ไปได้บ่บ่เก่งครับ เอาดึงผู้ข้างหลังผู้อยากเป็นไปนำกันอยู่นี่แหละครับเฮาสิถือจับแขนกันเข้าเส้นชัยกันมันเป็นการแล่นการวิ่งการเดินเนาะครับเนาะ ไปนำกันผู้ใดอ่อนแอก็ซอยกันไป ครับ ผมว่า แนวคิดนี้ ก็มีความสุขดีนะครับ ผู้บ่เป็นเฮาก็มาซอยให้เพิ่นเป็น ครับ คันผู้เพิ่นเป็นแล้วเฮาก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับบ่แม่นเป็นการสอนนะครับผม นี่แหละครับเพื่อนร่วมทางนี่คือแนวคิดของผมมันดอก คิดพ้อพญาโตว่า สมัยตะกี้เฮ็ดจั่งใดสิดีดพิณเป็นสิไปหาผู้ใดแถวบ้านก็บ่มี กะได้อันนี้แหละครับใน YouTube ในโทรศัพท์นี่แหละครับ กดเข้าไปเบิ่งเบิ่งดูๆมันก็ซึมซาบไปเฮาอยากได้เพลงใดฟังลายใดของครูบาอาจารย์ใดให้ฟังดูๆครับ นั่นนะครับ เรียนรู้อยู่ในนี้ แล้วอาจารย์ใดผู้ใดท่านใดก็สร้างที่เฮาไปเรียนของเพิ่นนั่นแหละครับคือครูบาอาจารย์ที่เพิ่น ลงไว้ อย่าลืมบุญลืมคุณเพิ่นครับ หาลางคนว่าผมได้จากมา YouTube บ่มีครูบาอาจารย์ใดบ่แม่นบ่มีเสน่ห์ครับบ่ ให้ว่า ผู้ใดเฮาเรียนนำของอาจารย์ใด ไอ้วิดีโอใดนั่นแหละครับคือครูบาอาจารย์ครับขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับสำหรับคลิปนี้พ้อกัน คลิปหน้าครับสวัสดีครับโชคดีครับ